เอาละครับสวัสดีทุกคนนะฮะตอนนี้เราอยู่กับโปรแกรม Sony Vegas Pro 13 นะฮะวันนี้ผมจะไม่ได้มาเล่นเกมนะฮะแต่ว่าจะมา สอนเอ้ยไม่ใช่สอนต้องเรียกว่าบอกนะฮะแนะนำสำหรับคนที่ยังประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการตัดต่อคลิปวิดีโอของตัวเองนะฮะ ก็จะมาบอกวิธีง่ายๆเลยนะฮะในการตัดต่อให้มันดูดีดูเรียกว่าอะไรอะ <laughs> ดูให้มันดูสบายให้คนดูเขาไม่รู้สึกว่าคลิปมันน่าเบื่อหรือเหนื่อยอะไรก็แล้วแต่นะฮะเดี๋ยวเราจะเรียกว่าไงก็แล้วแต่แต่ว่าก่อนอื่นต้องแนะนำก่อนนะฮะว่าอันดับแรกที่ต้องทำเลยนะก็คือเอาไฟล์ที่เราต้องการจะแก้ไขนะฮะนี่ กดที่ Open เนี่ยตรงรูปเนี่ยกด Open นะฮะมันก็จะขึ้นไฟล์นี่เป็นไฟล์พวก MP3 MP3 ใช้ได้นะผมมีคลิปที่ต้องการจะตัดต่ออยู่พอดีเลยนี่คลิปนี้ อันดับแรกนะฮะเราต้องมาดูกันที่การตัดต่อนะฮะสมมติเรามี ปัญหาของคนที่จะตัดคลิปเลยเนี่ยอัดคลิปไว้แล้วเนี่ยมันมีส่วนที่เรารู้แน่ว่าเราไม่ใช้อะไรอย่างเงี้ยสมมติว่าเป็นช่วงที่เราพูดผิดแล้วเราพูดใหม่นะ เราก็ไม่อยากให้คนรู้ว่าเราพูดผิดอะไรอย่างเงี้ย สมมุติว่าตรงเนี้ยผมพูดผิดอ่ะ
2แล้วนะครับผม
สมมติว่าผมพูดตรงเนี้ยผิดแล้วอยากจะตัดออกนะฮะเราก็กดตัดนี่คือกด S นะฮะ ปึ๊บ นี่จะเห็นรอยตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยรอย เป็นรอยตรงนี้ รอยตรงนี้คือมันถูกแบ่งออกจากคลิปหลักแล้วนะฮะก็สมมุติทั้งช่วงนี้เลยเนี่ยทั้งช่วงเนี้ยคือช่วงที่ผมอยากจะตัดออก เนี่ยช่วงถึงขีดที่ผมลากมาเนี่ยคือช่วงที่ผมอยากจะตัดออกใช่ไหม ผมก็กด S อีกทีปึ๊บมันก็จะเป็นช่องถูกแบ่งไว้3ช่วง แล้วผมไม่อยากได้ช่วงนี้ ไม่อยากได้ช่วงนี้ผมก็ คลิกให้ไอ้เส้นเนี่ยไอ้เส้นของเราเนี่ย เส้นเนี้ย มาอยู่ตรงช่องที่เราไม่อยากได้เราก็กด delete บนคีย์บอร์ดนะกด delete ได้เลย ตรงนี้ก็จะหายไปละ พอตรงนี้หายไปแล้วเราก็สามารถเลื่อนคลิปที่มันแหว่งๆออกมาถ้าเราไม่เลื่อนเวลาเล่นคลิปสมมติเล่นไปดีๆนะฮะเดี๋ยวผมลดเสียงก่อน สมมติเล่นไป ตรงนี้ก็จะมืดไปเลยตรงเนี้ยมันก็จะถมดำไม่มีเสียงไม่มีภาพจะเป็นมืดไปเลย อย่างนี้
Part ที่แล้วนี่พลาดอย่างแรง
ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะเพราะว่า ก็แนะนำให้ลากมาติดไว้ดีกว่านะส่วนตรงนี้ถ้าอยากจะทิ้งไว้ทิ้งได้นะฮะมันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะแต่ว่าใส่ซับใส่อะไรพวกนี้ให้มันดูมีอะไรอะไรหน่อยนะมันจะได้ดูไม่ขัดหูขัดตาดูไม่เหมือนจอดับไปเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย นะฮะการตัดต่อก็จะดูดีขึ้น แล้วก็อีกลืมบอกไปเลยตรงนี้ คลิปเราเนี่ยจะแสดงผลตรงนี้นะฮะว่าตัดต่อเป็นยังไงแล้วเนี่ยมันจะเป็นหน้าจอพรีวิวนะฮะ เอาไว้ให้เราดูผลงานของเราว่าสมมุติเรา ตรงนี้ภาพไม่ดีเว้ยมันกระตุกเว้ยอะไรเงี้ยเราก็สามารถดูจากตรงนี้ได้อยากตัดตรงนี้ทิ้ง อยากตัดภาพส่วนนี้ส่วนนี้อย่างเงี้ยมันก็จะขึ้นเห็นไหมเวลาเราเล่น มันก็จะเล่นคลิปวิดีโอเนี่ย มันเล่นคลิปวิดีโอของเราต่อไปอย่างนี้ ก็เป็นที่ให้พรีวิวนะฮะ แล้วก็ เทคนิคการใส่เสียงเอฟเฟกต์ใส่เสียงเอฟเฟกต์เหมือนการเอาคลิปมาลงนะฮะ ง่ายกด Open กด Open เลย แล้วก็ ผมจะเก็บเสียงไว้นี่เสียงส่วนเสียงเอฟเฟกต์พวก sound อะไรพวกนี้เราสามารถหาได้ใน YouTube นะฮะ เพราะว่า YouTube เนี่ยเขาจะมี เสียงเตรียมไว้ให้เราแล้ว เราแค่ไปหายังไงก็ว่าไป เดี๋ยวค่อยมาคุยกันในคลิปหน้าฮะ แต่ว่านี่คือคลิปที่ผมเสียงที่ผมหามาไว้แล้ว นี่สมมติเป็นเสียง เนี่ย Big Smash นี่ก็เป็นเสียงชกนะฮะ เสียง push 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 เราก็ลากมา ตอนแรกมันจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหม สมมุติเราเอาเส้นวางนี้ เรากด Open มันก็จะมาตรงนี้
จากการ
ซึ่งถ้าเราเอามาวางไว้อย่างเงี้ย เอามาซ้อนกับเสียงที่มันมีอยู่แล้วเนี่ย เสียงต้นฉบับก็จะหายไป และเป็นเสียงนี้ push มาแทน นะ ซึ่ง เห็นไหม คือเสียงพูดจะหายไปช่วงที่เสียงนี้ดัง ถ้าอยากให้มันดังพร้อมกับเสียงที่เราพูด เราก็แค่ลากเสียงที่เราใส่ไปลงมา แล้วก็ลองเล่นดู
มีรองเท้านะจากการทำงาน
เห็นไหม มันก็จะเล่นไปพร้อมๆกันนะ แล้วแต่อยากให้เสียงดังเสียงเบานี่ปรับตรงนี้ได้นะฮะ แล้วก็ นี่คือการใส่เอฟเฟกต์เบื้องต้นนะฮะ ก็ใส่ตรงช่วงที่มัน ไม่ค่อยมีเสียงพูดน่ะ อย่างเช่นเนี่ยตรงเนี้ยไม่มีเสียงพูดเลยเนี่ย แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์ไป
ที่น่าจะมีคนอยู่เยอะขึ้น
ประมาณนี้ง่ายๆนะฮะ ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมาก แล้วก็อีกเทคนิคหนึ่งคือการที่ซูมภาพ สมมติมีภาพที่เราอยากจะซูมใช่ไหมแบบว่าอยากให้เน้นตรงนี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย สมมติผมอยากให้เน้นตรงนี้ เนี่ยตรงเนี้ย ผมก็กดตัดไว้ก่อนนะฮะ กดตัดปึ๊บ แล้วก็สมมติช่วงเนี้ย ช่วงที่เราอยากจะซูมเนี่ยมันอยู่ช่วงเนี้ย เราก็ตัดเป็นช่วงไว้ แล้วก็เลื่อนลูกเลื่อนนะฮะ ลูกเลื่อนเมาส์เนี่ย เลื่อนซูมเข้าไป ก็จะมีกรอบสี่เหลี่ยมนี้อยู่ใช่ไหม ก็กดเข้าไป ขอสักครู่นะฮะ มันจะขึ้นมาอย่างนี้ แล้วเราดูนะ เราก็สามารถที่จะ กดแช่ไว้ แล้วก็ซูมเข้าไปได้เลย ใช่ไหม เนี่ย ซูมปุ๊บ แล้วก็ลากไปว่าอยากจะซูมตรงไหนนะฮะ เลือกได้เลย สมมติว่าอยากจะเอาตรงนี้ เราก็ปล่อย แล้วก็กดออก แค่นั้นเลยฮะ นี่คือการซูมแบบเบื้องต้นง่ายๆมาก นี่ดูนะ จะเล่นให้ดู
ห้องทดลองพิสดารไง อ๋อ อ๋อแล้วอ๋อแล้วใครอ๋อวะ
นี่
ไหนใครอ๋ออ๋ออยู่ไหนอ่ะ
มานี่แล้วปุ๊บ
นึกว่าหายไปไหน
มันก็จะซูม
ปะปะปะนี่คนนี้เสร็จเรา
มันก็จะซูมให้นะฮะว่าเราซูมถึงนี่ เนี่ยเห็นไหมเราตัดไว้ตรงนี้กับตรงนี้ มันก็จะซูมให้เราถึงนี่ พอสิ้นสุดตรงนี้
เอาชิบหายไปแล้ว
มันก็จะกลับมาเป็นแบบเดิมนะฮะ นี่คือการซูมภาพแบบง่ายๆนะฮะ แล้วก็เหลืออะไรอีกวะ หรือการเร่งภาพใช่ไหมแบบว่าที่ใช้บ่อยๆ คือการเร่ง speed ภาพให้มันเร็วขึ้น หรือให้มันช้าลงให้มัน slow motion อะไรอย่างเงี้ยที่คนเขาชอบใช้กันนะฮะก็ อันนี้เทคนิคนี้ง่ายๆเลยฮะ สมมติว่าเราอยากจะเอาช่วงนี้เลยกันนะช่วงที่ เนี่ย มันเป็นช่วงที่เราอยากจะ โอ้มันอืดเหลือเกินทำไมช่วงนี้มันถึงได้ช้าจังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เร่งไปเลยเร่ง speed กด Ctrl นะฮะกด Ctrl แล้วก็เอาเมาส์เนี่ยมาชี้ตรงมุม มุมหนึ่งของคลิปนะฮะก็กดแช่ไว้ สมมติว่าเราอยากจะเร่งให้มันเร็วขึ้นเราก็ กดแช่ไว้แล้วก็ดันเข้าไปเลย ดันเข้าไปเลยปุ๊บ มันก็จะเร่งดูคลิปได้เลย คลิปมันก็จะเร็วขึ้น แล้วสมมุติเราอยากจะทำให้มัน slow motion อย่างเงี้ย เราก็กดเหมือนเดิมฮะ แล้วก็ลากออก นะฮะ ลากออกมายาวๆ ยาวยาวได้เท่าที่มันยาวได้นะฮะ มันจะมี limit ของมันอยู่เดี๋ยวคุณก็รู้ถ้าคุณได้ลองทำนะฮะ สมมติมันได้เท่านี้ ลองเล่นดู คลิปก็จะอืดแบบ
อ๋ออยู่ไหนอ่ะ นึกว่าหายไปไหน
มันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ก็ที่เป็นเทคนิคเบื้องต้นที่ สามารถเอาไปปรับเปลี่ยนใช้ได้อีกเยอะเลยนะสำหรับคนที่ กำลังประสบปัญหาเรื่องการตัดต่อคลิปนะฮะผมว่าคลิปนี้น่าจะพอมีประโยชน์อยู่นะ อาจจะไม่นานฮะถ้าเกิดอยากรู้อะไรอีกถามได้นะฮะอาจจะทำคลิปสอนหรืออาจจะเข้าไปบอกเลยก็ได้นะฮะฝึกต่อไปฮะเรื่องนี้มันไม่ได้เก่งกันปุ๊บปั๊บหรอกเพราะว่ายิ่งทำยิ่งเก่งนะฮะฝึกไปเรื่อยๆฝากนะฮะขอฝากแชร์กันเยอะๆนะฮะให้เพื่อนๆที่ยังไม่รู้ นะฮะให้ได้รู้กันว่ามันทำยังไงทำแบบไหนแล้วก็จะเอาไปพัฒนางานของตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะฮะมันไม่มีที่สิ้นสุดครับงานพวกนี้ นี่ก็ไม่ใช่ที่สุดของโปรแกรมนี้มันยังทำอะไรอีกเยอะแยะซึ่ง ตัวผมเองก็ยังไม่ได้ทำนะฮะก็ใช้แค่เท่าที่ตัวเองรู้แล้วก็จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะฮะทำต่อไปให้มันดียิ่งขึ้นไปนะฮะใครที่ชอบนี่ก็ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์แล้วก็ Subscribe นี่ขอบอกเลยนะว่าชอบกด sub นะฮะไม่ชอบไม่ sub ไม่เป็นไรฮะแต่อยากให้ช่วยแชร์ให้เพื่อนๆได้เห็นกันหน่อยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายจ้า